I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever.
Top of the town.
Maybe someday the sky will be colored with our
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top of the Town ค่ะ ทางช่องซุปเปอร์บันเทิง เปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ กับโยยุทธการจุลโลบนค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับศิลปินระดับ top ของเมืองไทย ถ้าพูดถึงนะคะ เพชรพนมรุ้งนะคะ เรียกว่า หลายคนนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นคนเรียกว่าเป็นศิลปินรุ่นแรกๆของประเทศไทยนะคะ ที่ร้องในแนวเพลงลูกทุ่งตะวันตกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอยู่ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณลุงเพชรพนมรุ้งนะคะ ให้มาสัมภาษณ์ถึงที่บ้านเลยเรียกว่าวันนี้จะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวนะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะสอนโยให้โหด้วย แต่โยไม่รู้จะโหได้หรือเปล่านี่คงต้องลองดูอีกทีนึงนะคะ ถ้ายังไงนะคะคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับโยนะคะ แล้วก็คุณลุงเพชรพนมรุ้งนะคะ ในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วง ภาพเก่าเล่าเรื่อง
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้มานั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ คุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เพชรพนมรุ้งหรือคุณ
เจเรพัก
เจเรภักดี
ดีพิพัฒน์
พิพัฒน์ค่ะเรียกว่าคนไม่ค่อยชินกับชื่อจริงนะคุณลุงเนาะค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณอย่างมากที่ให้เกียรติกับโยนะคะได้มาสัมภาษณ์
ผมสิครับได้รับเกียรติจากคุณ
โอ้ยไว้เลย
เพราะว่า
คือ
ผมอยู่สมัยเก่าคุณแม่คุณหนูแดงอ่ะผมเรียกแต่หนูแดงหนูแดง
หนูแดง หนูหนูหนูแดงคือคุณแม่ของโย
แล้วมาเจอ
แม่ของโย
แล้วมาเจอหนูโย ตั้งแต่ยังไม่เกิดตั้งแต่ท้อง
อ่า
เห็นไหมมาสัมภาษณ์ผมแล้วเมื่อกี่ปีใช่ไหม
โอ้ย แหม
อ่าดีใจ
คุณลุงคะเดี๋ยวโยจะรบกวนสอบถามนิดนึงนะคะคุณลุงคะคุณลุงเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่ต้องสัมภาษณ์เลยถามกัน
อ่าถามเลยคุณลุงเป็นคนจังหวัดอะไรคะจริงๆแล้ว
อ๋อจังหวัดบุรีรัมย์ฮะ
เหรอคะ
บุรีรัมย์
ค่ะ
อ่า
แล้วคุณลุงเกิดในครอบครัวยังไงบ้างคะ
ครอบครัวของครูฮะครูครูบ้านนอก
ค่ะ
ครูต่างจังหวัดฮะ
อืม ค่ะ
ครับก็ ทั้งหมดก็คุณพ่อก็เป็นครู
ค่ะ
บุรีรัมย์วิทยาคมแต่เดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนก็เรียกบุรีรัมย์วิทยาลัย
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นอาจารย์ใหญ่ที่นั่นแล้วก็ย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยแต่ผมก็ยังอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับจนจบ
แล้วคุณลุงมีพี่น้องทั้งหมดกี่กี่คนคะ
สิบคน
สิบคนแล้วคุณลุงคนที่เท่าไหร่คะเนี่ย
สิบคน ครับหก
คนที่หก
สมัยก่อนเขาสร้างชาติกันไงฮะสมัยสมัยจอมพลปฮะก็มามืดปิดไฟดับไฟร้อนไง
อ่าก็
ก็สร้างชาติกัน
อ่าก็สร้างชาติก็ได้ได้มามีพี่มีทั้งหมดสิบคนใช่ไหมคะ
ครับอ่าครับเราสิบคน
ค่ะ
หลงมาโหอยู่คนเดียว
คือเดียวก็จะถาม
นอกนั้นเป็นครูหมด
ว่าแล้วตอนเด็กๆนี่คุณลุงคุณลุงเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรีอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆหรือยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนจะมีอะไรคุณหนูสมัยก่อนก็มีลิเก นะฮะ
อือฮึ
มีลำตันลิเกอะไรเงี้ยแล้วเพลงลาอับเพลงแคนพินเพลงลาวแอลลาวอะไรต่างๆก็
ค่ะ
ก็ฟังกันไปอย่างนั้น
ค่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อย โตขึ้นมาหน่อยก็อิทธิพลของ หนังคาวบอยใช่ไหมฮะจะไปดูหนังสมัยนั้นหนังขายยานะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็มีพวกภาพยนตร์ คาวบอยหนังชกหนังต่อยหนังคาวบอยขี่ม้ายิงปืนสมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีพระเอกที่หล่อมากยุคนั้นนะครับ รอยโรเยอร์
อือฮึ
พระเอกม้าขาวชั้นหนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละก็เห็นเขาร้องใน ในภาพยนตร์แล้วเราก็
ค่ะ
จำได้
อืมค่ะ
นึกได้ว่าเออ เฮ้ยเพลงพวกนี้มันแปลกๆประหลาดดีมีโหมีอะไรผมก็เลย
อืม
โหตามอย่างนั้นมาตลอด
อืมค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเหรอคะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นครูที่บ้านเป็นครอบครัวครู
นะสมัยก่อนนะครับโบราณก็อย่างนั้นนะครับเต้นกินลำกินนะฮะเขาก็ไม่ชอบกันนะครับก็เลย
ค่ะ อืม
ไอ้ผมเองก็มันฝังแล้วนะฮะมันฝังเรื่องนี้แล้วมามีกลับมามีพี่ชายที่คนหนึ่งที่เก่งเรื่องดนตรีประเภทนี้ฮะประเภทสตริงไอ้พวกเครื่องสายทั้งหลายเนี่ย
อืม
ผมก็เลยได้อิทธิพลจากพี่ชาย
ค่ะแล้วคุณคุณลุงเรียนทางด้านนี้มาหรือว่ายังไง
มา ไม่ได้เรียนนะไม่ได้เรียนนะได้
คุณแล้วคุณลุงเรียนเรียนทางด้านอะไรมาคะ
จากพี่ชาย ผมเรียนม หก ทำแล้วจบม หก ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็เข้ามากรุงเทพเลย
อือฮึ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งตั้งใจเป้าหมายไว้หรือเปล่าว่าจะเป็นนักดนตรีตอนเด็กๆอะค่ะ
แน่นอนคือตั้งใจว่าจะเป็นนักร้องไม่ได้ไม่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 เกี่ยวกับดนตรีฮะ
อยากเป็นนักร้อง อือฮึ
ดนตรีผมมันเล่นเป็นอยู่แล้วเล่นตั้งแต่ตอนเล่นกีตาร์เล่นอะไรเงี้ยสมัยเด็กๆครับสมัยก่อนเท่มากไม่มี
ค่ะ ก็เท่สิคะคุณลุง โอ้เท่หนุ่มๆเล่นกีตาร์
แล้วเป็นลูกทุ่งคนเดียวที่ถือกีตาร์ร้องเพลง
อ่า
สมัยนั้นก็มีเอ็นวิทกำลังดังคลิปเอ็นวิทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกพวกซิกตี้อะไรนะ
ค่ะ
แล้วผมก็เป็นลูกทุ่งคนเดียวซึ่ง ถือกีตาร์ร้องเองแล้ว ผมเอง โชคดีที่ว่ามีพี่ชายที่ มีความรู้ด้านเครื่องดนตรีเยอะๆผมก็เลย
อือฮึค่ะ
ได้จากพี่ชายมาเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วในสมัยก่อนเนี่ยคุณลุงได้มีการไปประกงประกวดอะไรกับเขาหรือเปล่าคะเพื่อก่อนที่จะเข้าวงการนะคะ
สมัยก่อนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยการที่ประกวดครับอยู่ด้วยกันต้องประกวดถ้าไม่ประกวดแล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะร้องดีไม่ดีนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะค่ะค่ะ
ก็ประกวดครับไปประกวดที่ภูเขาทอง
อืม
วัดภูเขาทองสมัยนั้น สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง กำลังฮิตเรื่องการประชัน เพลงต่างๆนี่ก็
ค่ะ
พอดีคุณอาพยงครูพยงดาพันครับท่านเล่นประจำที่ภูเขาทองสมัยนั้นงานประจำปีภูเขาทอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมก็ขึ้นไปประกวดกับท่าน
อืมฮึ
ประกวดแล้วก็ได้มา
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นเริ่มเป็นนักร้องมาจากนั้น
แล้วถามจริงค่ะคุณลุงคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเหรอตอนช่วงนั้นน่ะ
ครับ ตอนแรกเป็นธรรมดาครับ
หนีหนีเขาไปมีมีหนีหนีไปประกวดหรือเปล่าคะ
ครับมันคือเข้ามาเรียนกรุงเทพแล้วก็ไม่ต้องหนีฮะ
อ๋อ
ไม่มีใครคุม
เอ๊ะทำไมทำไมตอนนั้นถึงเข้ามาอยู่ถึงตัดสินใจเข้ามาเรียนกรุงเทพคะ
ก่อนจบม หกแล้วจะไปไหนฮะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนครูหมด
อือหือเราอยากจะหนีไม่อยากเป็นครูแล้วไม่เอาละคือทุกคนเป็นครูหมด
นะฮะ ไม่เอาละเบื่อ ชีวิตเป็นครูไม่เอาละ
ค่ะ
ก็เลยเข้าเมืองเทพดีกว่ามาแสวงเสี่ยงโชคดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะแล้วตอนเข้ามาที่บ้านว่าอะไรหรือเปล่าคะ
มันแล้วก็แล้วเลยไป <laughs> แล้วอ่ะก็แล้วไป
แล้วก็เอาไป
แล้ว
ไปแล้วนี่อ่ะ
เอามันหลายคนเอาสักคนอะไร
ค่ะ
อ่าฮะก็ได้มา มาสอบเข้ากองดุริยางค์ทัพเรือ
อืม
ครับกองดุริยางค์ทัพเรือได้ที่หนึ่ง
ค่ะ โอ้โห
ครับ
ตบมือ
ได้ที่หนึ่งแล้วก็อยู่กับ
ค่ะ
สมัยนั้นกองทัพเรือมีดนตรีเยอะมีวงดนตรีเยอะครับเยอะมากเลยก็ได้อาศัยทุกวงนะผมเข้าไปร้องให้ทุกวง
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปต่อมาก็ เมื่อร้องชำนาญแล้วนะ ก็จะมีคนมาแนะนำมาให้ไปอัดเป็นเสียง
ค่ะ อือหือ
ครับอัดเป็นเสียงก็คืออาจารย์ก้านแก้วสุพรรณ
ค่ะ
จำได้ไหมรู้จักไหมฮะ
อาจารย์ต้องขอประทานโทษค่ะ
ลืมแล้วแก้วตาเลยว่าจะรักพี่
ค่ะ
ก้านแก้วสุพรรณ รุ่นเดียวกับคุณชายเมืองสิงห์
อืมค่ะ
รุ่นแหลมสิงห์ของศรีวรนุชพวกนี้ชัยชนะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ก็ มาประกวดที่กองทัพเลยแล้วก็ได้ได้ที่หนึ่งแล้วก็ก็ร้องไปเรื่อยแล้วมีอาจารย์ก้านแก้วสุพรรณนะแกก็
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ให้อัดเสียง
อือหือ
คือร้องมานานแล้วร้องวิ่งร้องเยอะแยะทุกวงสมัยก่อนทุกวง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาจารย์ก้านก็ให้มาร้องเพลงอัดเสียงชื่อว่าเพลงทุ่งรักทุ่งร้าง
ทุ่งรักทุ่งร้าง
ครับครับ แล้วก็เริ่มมีชื่อตั้งแต่นั้นนะแล้วแล้วก็มาเพลงที่สองก็ธรรมชาติบานา
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วเพลงที่สามก็ รวมครวนนวลจะหลายเพลงมาต่อมาต่อมา
ค่ะ
มีชื่อเสียงแล้วก็ อยู่ในการ เดินสายตลอด
คุณคุณลุงลองร้องเออเผื่อที่คุณคุณผู้ชมอะค่ะอาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นเนี่ยมีตัวอย่างตัวอย่างร้องนิดนึงให้หน่อยได้ไหมคะเผื่อว่าคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะได้คุ้นเพลงอะค่ะ
อืม อย่างเพลงอ่า เพลงแรกของผมก็ วังเวงเสียงเพลงร้องเอ๊ะผมใช้กีตาร์หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะได้เลยได้เลยเพราะว่าไงไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเพชรพนมรุ้งต้องมีกีตาร์ด้วย
อ่ามันจะได้ เดี๋ยวมันจะเพี้ยนเสียง ครับเดี๋ยว
แล้วจะมีท่ายืนถือกีตาร์ที่ไม่เหมือนใครด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอันนี้เลยนะคะ
อย่า
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อย่าไปฟังอย่าไปฟังเล่นนะครับฟังร้องนะฮะ เพราะผมเป็นนักร้อง เล่นเดี๋ยวนี้สู้อ่า
ค่ะ